ค่ะมาพบกับเด็กป หก อีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กป
ตอน
หก จะมาเก็บ หญ้าใส่โคนต้นไม้กันนะคะ ไปดูกันเลย
นี่ก็เป็น อี พี สามแล้วนะคะ
อีพี ที่ดาวนะคะ
นี่เราก็เก็บหญ้ากันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนเก็บหญ้าด้วยนะคะ
เอาพอประมาณนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาไป
เราก็เอาหญ้าไปใส่นะคะ
โคนต้นไม้กันเลย
เดินไปค่ะ จันทิพย์เก็บได้กองใหญ่มากนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันได้ก่อนไม่ต้องเก็บ
ดู เออ
ไม่ต้องเก็บ
นี่นะ เราก็เก็บหญ้าไปแล้วนะคะ ใส่หม้อนี้ไม่เล้งเลยวันนี้
ผู้ชายกำลังเก็บกับไม้อยู่
ผู้ชายก็เก็บกันอยู่นะคะ
นี่นะคะก็คือ
เร่งดังๆที่
หญ้า
ไม่ได้ยิน
ผู้ชายกำลังเก็บหญ้ากันอยู่นะ
ในนี้กันนะคะ
นี่นะคะใส่กุนต้นไม้แล้วค่ะ
คะ เดี๋ยวเราไปดูผู้ชายกันต่อ
เราก็เข้าแถวเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคาบแรกของเรานะ นี่ใส่หญ้าไป
ครูสอนแทนนะคะครูการงานสอนแทนวันนี้
นะคะอ๋อทุกคนใส่หญ้าไปนะคะ
นี่ก็ได้เยอะแล้วนะคะ
นี่ก็ได้แบ่งไปไปอันนู้นบ้างดิ
เราจะมี อีพี ที่สี่ อี พี ที่ห้าต่อกันเรื่อยๆเลย
นี่สวยมากทุกคน
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวดีกว่าตอนเช้ามันก็สวยเหมือนกันเนี่ย
นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะตอนเช้าวิวตอนเช้านะคะ
เปิดเสียงด้วย
นี่ <laughs> นะคะใส่เลยไข่ยากค่ะ
นั่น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 ตรงนู้น
ตาใส่คนนูก็ได้
เดี๋ยวตรงนู้นก่อนนั่นนิดนึง
นะคะนี่นะคะ สวยมากว่ะ
มึงมึงเว็บเว็บอ่ะมันไอ้นั่นนี่ เออตรงนั้นโอเค
นี่นะคะ
วิวมันจะไปประมาณนี้ตอนเช้า
ทุกคนนั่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 นสวยมาก
ตอนเที่ยงเราไม่ได้ถ่าย
ตอนเที่ยง
นี่นะคะก็คือไอเดียใหม่ของเรานะคะ
เออ
อี พี สี่ก็ต้องมานะคะ
ถ้าใครอยากให้ E E P C ได้กับฝันเนี่ยไลค์ค่ะแล้วก็ให้ถึงผู้ติดตามเยอะๆนะคะ
ใกล้ อีสีนะคะ สวย
ใช่ค่ะ
ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ
แชร์คลิปวิดีโอไปให้เพื่อนดูก็ได้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆรู้จักโรงเรียนเรานะคะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูพวกพวกผู้ชายกันนะคะ น่าไปจีพวกผู้ชายไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ช่วยเพื่อนเก็บนะคะ เดี๋ยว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 คุณกูจะว่าเอา
อย่าทำเวลามา
เดี๋ยวมีดราม่าลาว
อย่าทำให้มีดราม่านะ
นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ
เดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บหนึ่ง เนี่ย
โอเคนะคะนี่ นี่นะคะเก็บขยะ
อ๋อไม่เลยรู้ว่านี่
ไม่ใช่เก็บขยะเก็บหญ้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช่วย
ช่วยเพื่อนเก็บหญ้า
เก็บนะคะ นี่นะคะ ช่วยเพื่อนเก็บ
เอามาเดี๋ยวมาช่วยกัน
นี่นะคะ ช่วยกันหอบไปนะคะ อุ้ยตูนเดือดรักโกกมาตัวเดียว
เนี่ยหัวเราจับ
ตูนได้ตันโด
โอ้น้ำแตกแล้วนะคะตอนนี้ไปแล้วแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยไม่สวยยับแล้ว
กดจุดที่ นี่นะคะเราก็จะมาใส่ต้นนี้นะคะ
ตอนที่เราไปปลูกกันมา
ใส่ไปค่ะ เนี่ยเนี่ย
เขาบอกปลูกต้นไหนไหน อ๋อ นี่เป็นปีเป็นปี
นู่นนะคะพวกหนูกำลังเอาขึ้นรถอยู่นะคะ พวกผู้ชาย
แหน่วิวมากเลย
เว็บเลยเว็บเลย
ไหนไม้หักแล้วนี่นี่ใส่อีกใส่คลุม
ตูนอย่าบัง
นี่นะคะพวกผู้ชายมันก็เก็บขยะอยู่เอ้ย
หญ้านี่
เอ้ยเก็บขยะอะไรเก็บหญ้าขึ้นรถนะคะจะพาไปหมัก
หญ้า ปุ๋ย
แล้วก็เอาไปทิ้งใส่โคนไม้
นะคะ
นี่นะคะ
โอเค
นี่ทุกคนดูวิวดูวิว สวยมาก นี่ดูวิวแล้วก็ดู
อ้าวไม่เห็นที่โรงเรียนเองนะโคตรสวยเลยตอนเที่ยง
เด็กชาย
สวยมาก
นี่ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็เด็ก
เด็กนะเด็ก
ย้ายก็มาใหม่อะไม่ใช่ วิ่งอย่างเร็วเลย
ต้นใหม่อันน่ะ
นี่นะคะ
น้องป่าไปเลยต้นป่าว่าไป น้องป่าว่าต้น
เพื่อนๆก็กำลังหาไม้กันอยู่ นี่นะคะ
อันนี้ชื่อชิกุลนะคะ
คุณนะคะแล้วก็นี่ทิปแล้วก็คนนี้
นี่นะ
นีน่า
ดีน่ากับตูนแล้วก็
ตูเล็กตูเล็กตูเล็ก
ตูนเล็กแล้วก็ตานะคะ
ตา มันจะมีสองกูล
แล้วก็ ตากล้องไม่บอก
ตากล้องก็คือน้องกวางนะคะ
กวาง
ตากล้องเราถือมั่งได้ไหม
หญ้าติดหัว
ไหนกูนะ
นี่นะคะ น้องตาน้องตา
หน้าบอกก็เวียกดด้วยแหละ
เออต้องเป็นหน้าปอก
very good
เอาทุกคน
ต้องเป็นหน้าปอกกันใต้หลุดหน้าปอกกัน
เดี๋ยว กูแป๊บนึงนะคะทุกคน
ต้องต่อไปใช้เลย
บุดู
หยุดหน้ามันหยุดก่อนหยุด
นี่นะคะทุกคนวิวสวยมากนะคะ
เดี๋ยวเราขอมาดูแป๊บหนึ่งกวางเลย
โอ้
นี่นะลงไปบนนี้ก่อน
ย นี่นะคะทุกคนคือสวยมากนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตามครูไปนะคะคุณลำเปยค่ะนะคะทุกคนวิวสวยมากค่ะ วิวโคตรสวย
ไหนเก็บใส่อีกแล้ว
กูเก็บเร็วกูเก็บเร็ว เดี๋ยวกูได้รับ
ใส่ชุดสวยมาเก็บ
นี่นะคะทุกคนกูก็ช่วยเด็กเก็บ เดี๋ยวเราจะมาช่วย
เออใส่ต้นนี้มั่ง
กันเก็บกันนะคะ
ผู้สาวเห็นว่ากูรู้จะเอาอันนี้
ให้กันเก็บแล้ว
นี่นะคะเด็กก็อ๋อคุณครูก็เก็บอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บกันก่อนนะคะ
นี่นะคะต้นนี้ก็คือต้นจระพฤกษ์นะคะ
นี่ นี่ก็คือ
การรับ
จันลาพึกนะคะ
จระพฤกษ์นะคะ
นี่นะคะคุณครูก็เก็บอยู่นะคะ
ขอให้เด็ก
เดี๋ยว
นี่นะคะจะละ
เด็กๆไปช่วยเก็บเก็บกูมั่ง ทุกคนดูเด็กชายมันก็ไปเก็บกันอยู่ตรงนู้นนะ
อืม
กวาง
ก็
ตอนนี้ช่วย
นี่นะคะ
นี่มีของเรากว่า ไหนนี่ไข่นกกระทา
นี่ไข่
นี่ไข่นก
อุ้ย
ไข่นกกระทา
ต้นนี้ก็มีไข่นกด้วย
อย่าไปรังแกเจ้าดามาก
ไข่ไหม
มีไข่ไหม
มีไข่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อุ้ย นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว
โอ้ยยังนะ
ขอไปเก็บหญ้าก่อนนะคะมันก็มีอีก
ข้ามพอ
หลายต้นนะคะ
เดี๋ยวระหว่างเราเก็บหญ้าเราให้
กลับไปกูลงเลย นี่นะคะทุกคน
ของลงยากออกของ
สวยมาก
ไปตรงนู้นว่าไปไปใต้หน้าโรงเรียน
ปิดก่อนปิดก่อน
น้ำ
ผู้ปฏิมาบอกคือเขาไว้อัน
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดู ต้นปาล์มโรงเรียนกันนะคะ
จะเอาอะไร
นี่นะคะต้นปาล์มโรงเรียนจะอยู่
มันทำกูได้เหรอ
ข้างๆสนามนะคะสนามหญ้า
นี่นะคะสวนปาล์มเยอะแยะเลยนะคะ
ตั้มหัววัน
สวนปาล์มโรงเรียนจาก
ตั้มกูเลยเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวน้องตาก็จะพาไปดูรีวิวต้นปาล์มค่ะตามไปเลยค่ะ
นี่นะคะ ต้นปาล์มก็จะมีใบนะคะ
<laughs> ต้องมีใบ
นี่นะคะจะมีต้นปาล์มก็จะมีลูกแล้วก็จะไปถึงนู่นเลยค่ะ ยาวประมาณสองเมตร
นี่นะคะ
ยาวไม่รู้กี่ไรนะ
ยาไม่รู้กี่ไร่นะคะเราจะไม่เดินเข้าไปนะคะ
เพราะมันจะเกิดข้างจะรก
เราจะไม่เดินเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวเราขับกันเดี๋ยวเราไปดูสนามกันจ้ะ
นี่นะคะ
พาเดินไปตรงนู้นก่อน
ไฮเล่ไฮเล่โบบังกันนะ
อุ้ย
มันก็มีบ่อล้างอีกหนึ่งหน่วยนะคะ
อย่ามากเดี๋ยว
นี่นะคะก็จะมี
เดี๋ยวกูบอกมาถึงจะบอก
ความกว้างมากนะ
นี่นะ
ทุกคนไปช่วยคุณครูสอน
คะแล้วก็
พื้นที่สนามพื้นที่สนาม
เดี๋ยวสนาม
พื้นที่
เรา
เรา
สนามเรากว้างมากนะคะ
กว้างมากนะคะ นี่ค่ะคุณครูก็เก็บขยะได้
ประมาณกี่ไร่ได้อะ
โอ้เก็บหญ้าได้มากแล้วนะคะ
สนามกว้างถึงนู่นเลยนะคะ
สนามประมาณ
เด็กใต้คลิปแต่กูกันเก็บหญ้าเก็บหญ้า สนามนี้นะคะ
ประมาณแปดไร่นะคะ
สนามนี้นะคะ
เอ้ย
สนามสนามหญ้านี้ก็ประมาณแปดไร่นะคะ
อันไร่นะคะ
มันกว้างมากค่ะ วันนี้เราไม่ได้พาไปที่ ป้ายหน้าโรงเรียนนะคะเพราะว่าตอนเช้าๆครูไม่ให้ออกไปนะคะ เมื่อวานใกล้จะกลับลง
นี่สวยมากเลยนะคะ
อุ้ยสวยมากเลยนะรังนกแต่ไม่มีนกแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่มีนกรังๆนะคะแล้วก็ไปเก็บหญ้ากัน
เก็บหญ้ากัน
ใครเราได้
นะ
นะคะ
มังตาเลยอยากได้ค่ะ
ไปค่ะ
มันน่าเบื่อมัน
นี่นะคะ
ได้มั้ง
ช่วยเก็บกันตา
นี่ม้วนหญ้าอีกแล้วนะคะ
ม้วนหญ้าเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ เอาค่ะ
มันว่า
วันนี้ก็เป็นปี ปีที่สามปีสามนะคะ อี พี ที่สามนะคะ ถ้าอยากได้ อี พี ที่สี่ก็
คอมเมนต์ได้มานะคะ
อย่าลืมติดตามเยอะๆนะคะ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ
ใครอยากให้ทำคลิปอะไร
สวัสดีค่ะ นู่นนู่นนู่น
ใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์หน้าใต้ลงมาเลยนะคะ
คอมเมนต์ปืนหลานค่ะ
เอาแล้วก็ใส่ต้นเล็กเยอะๆนี่นะคะเราได้จะประมาณหนึ่งสอง
บุกเบ็ดนะคะ ลงน้ำหลักกับบุกเบ็ด หนึ่งสองสามสี่ไล่แล้วนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดนะคะเราใส่โคนไปเจ็ดต้นแล้วนะคะเหลือหนึ่งสอง
หนูบอกไปดูตรงนู้นดีกว่าไป
แล้วก็
สาม
ตัดหญ้าไปนะคะ
เหลือประมาณเจ็ดแปดต้น
นี่นะคะ
เรื่องหนุกเยอะอย่างเอง
มันไม่ใช่แล้วมั้ง เด็กชายก็ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะคะ
นู่นยืนอยู่ที่ตรงนู้น
จุงนู้อยู่ประมาณสามคนแล้วก็
เขาไปเก่งยาก
ก็ไปเข็นหญ้าเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ
มาช่วยกันเร็วเพื่อนเพื่อน
ทุกคนดูต้นนี้
นะ
น่ารักมาก
นี่นะคะป่าปามที่ข้างๆโรงเรียนนะคะนู่นค่ะข้างๆสนามหญ้า
นี่นะคะ อ๋อ
สวยมากค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราไปดู คุณครูเก็บกันนะคะ
นี่มาช่วยกันเร็วนี่กองใหญ่มาก
นี่ค่ะ ก็นี่คุณครูกำลังเก็บ
โว้เออมาไปได้หนึ่งต้น
<laughs> นี่นะ เอาอยู่นะไม่ต้องกดหยุด นี่นะคะ
ไปกินกันเลย
กดหยุดก็ได้ปะวะ